สวัสดีครับพีพีรถตู้นะครับ วันนี้ลูกค้ามารับรถแล้วนะครับผม รอเลิกล้อหมุน 59 นะครับ เลิกดีวันนี้หวยออกด้วย อย่าลืมเสี่ยงดวงกันนะครับ ลูกค้ากำลังไหว้รถอยู่นะครับผม เฮงๆหมานๆครับ ก็ท่านไหนฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านไหนหารถตู้ VIP นะครับ มีนะครับมี ถึงจะแต่งไม่ทันก็มีนะครับ อยู่ร้านแต่งเดี๋ยวพาไปดู ก็ชอบฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ หรือไม่ก็โทรสอบถามมา 0999177115 เปิดบริการทุกวันนะครับ พีพีรถตู้ สวัสดีครับ